แปลไทยโดยเพจเหมียวสั่งแปล สามารถสนับสนุนค่ากาแฟและค่าขนมได้ที่พร้อมเพย์ตรงนี้เลยครับ บทที่เก้าความฝันของฉัน
คนทรยศ
ฉัน ไม่ใช่ พวกแก
เจ้ากล้าที่จะท้าทายประสงค์ของพระเจ้า ตายซะ
เจ้าขาว
ไอ้มังกรงี่เง่า ตายซะ
ไม่
อย่า
หยุดนะ
ช่างงูเขา คนทรยศ นี่คือ
ไอ้เวิร์ด เจ้าขาว มันจบแล้ว อายา คนอื่นๆ ในที่สุด หนูหิว อายา หนูทำได้ และเธอกำลังพูดอะไรอยู่นะ คุณ จำได้ไหม ความฝัน ที่ หนู พูดถึง หนูฮิว เธอมีอะไรที่อยากทำเป็นพิเศษไหม อย่างเช่นความฝันน่ะ ความฝันคืออะไรหรอ ความฝันคือสิ่งที่เธอเต็มใจที่จะใช้เวลาทั้งชีวิตและแรงเพื่อที่จะทำให้มันเป็นจริงน่ะ ชีวิตหนูทำให้เป็นจริงเหรอ งั้นอายาความฝันของคุณคืออะไรเหรอ คือฉันอยากแต่งงานกับอันเลนตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะ ฉันอยากจะดูแลเขาไปตลอดชีวิตและจะดูแลลูกหลานของเราจนกว่าพวกเขาจะโตนั่นแหละคือความฝันของฉัน การปกป้องผู้อื่นมันคือความฝันหรือเปล่า แน่นอนสิ มันเป็นความฝันที่สุดยอดเลยล่ะ นั่นแหละหนูฮิว ถ้าเธอไม่มีก็ไม่เป็นไรหรอก เธอแค่ต้องใช้เวลาถึงจะหามันเจอ อายา ในตอนที่ฉันตื่นขึ้นมาทุกคนบอกว่าฉันนั้นน่ารังเกียจ ฉันเป็นสัตว์ประหลาดที่น่ารังเกียจ พวกเขาทั้งหมดพยายามที่จะฆ่าฉัน แต่คุณและคนอื่นๆยอมรับฉันอย่างไม่มีเงื่อนไขและกลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวคุณ ฉันน่าชอบชีวิตที่สงบสุขและวิเศษแห่งนี้ ฉันได้เก็บผลไม้กับอายาจับป้ากับบาลี ได้ทำสวนกับคุณยายและได้ร่วมเทศกาลกับคนอื่นๆในหมู่บ้าน ตอนที่ฉันอยู่ที่นี่มันทำให้ฉันลืมว่าตัวเองนั้นเป็นอาบี มันรู้สึกเหมือนว่าฉันเริ่มเป็นมนุษย์ ถ้าการปกป้องผู้อื่นมาเป็นความฝัน งั้นความฝันของฉันก็คือการปกป้องหมู่บ้านแห่งนี้ ฉันจะปกป้องพวกคุณทุกคน นี่หนูฮิวแล้วเข้าสิ กลับบ้านกันเถอะ อ่า บทที่สิบ การไถ่ถอนและการสังหาร ฉันขอโทษนะหนูฮิว ฉันปกป้องเธอไม่ได้ ฉันไม่น่าให้เธอไปเลย อย่าร้องไห้สิ หนูไม่เป็นไร เบอร์ลี นายกลับมาทำไม พวกเราน่าไม่มีวันทิ้งเธอหรอกนะ น้องฮิวเจ็บหนักมากไหม มันคงจะดีถ้าเราสามารถตามหาท่านอาบิชอปได้ แต่คงต้องใช้เวลา ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะช่วยเธอให้ได้เลย ไม่เป็นไร หนูขอนอนพักก่อน อย่าหลับนะหนูฮิว ได้โปรด เธอต้องไม่หลับนะ หนูแค่ต้องการพัก
ตาย
ได้ไง ทำไมมันถึงยังไม่ตาย แย่ละฉันต้านไม่ไหวแล้ว หนูหิว เอ๊ะ มันจบแล้ว ฉันเหนื่อยแล้ว หนูฮิว ครั้งนี้ให้พี่สาวปกป้องเธอบ้างนะ อายา ทำใจดีๆไว้นะอายา คุณต้องไม่เป็นไร อายา หนูฮิว เธอไม่ใช่สังฆราชอัศวินใช่ไหม ฉันเห็นวิธีล่าของเธอ มันเหมือนอาบิส เธอคงลำบากใจเพราะว่าสิ่งที่ฉันพูด นี่สิพวกมันนำมาซึ่งความพินาศและความทุกข์ทรมาน มันไม่สมควรที่อยู่บนโลกใบนี้ ถ้าฉันมีโอกาสแล้วก็ฉันจะฆ่ามันด้วยมือของฉันเอง ฉันขอโทษนะ อายา หยุดพูดเถอะ หนูฮิวเป็นเด็กดี ตลอดไปนะ อายาไปไหน น้องฮิว เธอหายไปไหน หนีไป ฉันจะ ฆ่าแกทิ้งซะ
พอได้แล้วยายหนูติดอ่าง เดี๋ยวที่เหลือให้ฉันจัดการต่อเอง
ให้คุณ คุณไปอยู่ไหนมาล่ะ พี่สาวฉันตาย ถูกมันฆ่า ไอ้สัตว์ประหลาดเวรนั่น คุณไม่ได้มาที่นี่เพื่อฆ่าฉันเหรอ ทำอะไรสิ ฉัน จะไม่ปล่อยมันไป
ชิ
ฉันจะล้างแค้น
เจ้า ทำไม่ได้หรอก ไม่มีทาง ไม่มีทาง เจ้าโง่
บทที่สิบเอ็ดการเจรจาครั้งแรก
ฉันจะไม่ ยกโทษให้แกแน่
พี่น้องข้าไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่
ถ้ามันกล้าก็มาสิ อายาฉันขอโทษนะ หนูหิว
ไม่ต้องปลุกเธอให้เธอพักสักหน่อยเถอะ ทำไมท่านดราก้อนลอร์ดยังนอนอยู่ตรงนั้นล่ะจะสี่วันแล้วนะ
แกเดี๋ยวจะบ่นทำไมล่ะฮะนี่แกไม่รู้ได้ไงหมู่บ้านของเราน่ะเกือบถูกทำลายแล้วนะถ้าไม่มีท่านดราก้อนลอร์ดและหนูหิวน่ะ
แล้วทำไมหนูหิวถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะบาลีกับคุณยายแคร์ตามหาเธอแทบแย่นะ
นั่นก็คงเป็นเพราะท่านดราก้อนลอร์ดกำลังปกป้องเธออยู่ละมั้ง
อ่า เจ้าขาว ทำไมถึงยังอยู่ที่นี่ล่ะ
อืม
เกิดอะไรขึ้นน่ะเจ้าขาว เจ้าขาว
ไม่ต้องห่วง มันก็แค่กลับบ้านของมัน
มาบ้าน
เมื่อหลายปีก่อนมนุษย์และมังกรได้ทำสงครามกัน เทพได้ก้าวออกมายุติความขัดแย้งและสร้างโลกใหม่สำหรับมังกรที่เรียกว่าดินแดนมังกรผู้ยิ่งใหญ่ ฉันคิดว่าเพื่อนตัวโตของเธอน่าจะไปที่นั่น
จริงเหรอ คุณไม่ได้โกหกใช่ไหม
เออ ฉันให้สัญญาเลย
อายา หนูมาเยี่ยมคุณ หนูขอโทษ ผู้หญิงดีๆอย่างคุณควรจะมีชีวิตที่มีความสุข ได้แต่งงานกับคนที่คุณรักและใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกับเขา คุณไม่ได้มีโอกาสพวกนี้ เพราะสัตว์ประหลาดอย่างหนูได้ทำลายมันไป นี่คือการลงโทษของเทพอย่างนั้นเหรอ
โบสซิตได้ออกคำสั่งยกเลิกการสั่งฆ่าเธอแล้ว เธอมีแผนที่จะทำอะไรต่อไปล่ะ
แค่สัตว์ประหลาดนั่นบอกว่าพวกเราเหมือนกัน ฉันฆ่าคนไปตั้งมากมาย อายานั้นเป็นคนดี
หือเธอคิดงั้นเหรอ ถึงร่างกายของเธอจะเป็นสัตว์ประหลาด แต่เธอก็ได้ช่วยชาวบ้านมามากมายจากเงื้อมือของอาบีด ความจริงที่ว่าพวกเขานั้นสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ นั่นแหละ นั่นก็คือเธอ เธอนั้นแตกต่างจากเจ้าสัตว์ประหลาดพวกนั้น จำเอาไว้ เธอจะเป็นใครอยู่ที่การกระทำของเธอไม่ใช่สิ่งที่เธอเป็น
หนูฮิวเป็นเด็กดีตลอดไปนะ
คิดให้ดีด้วยล่ะว่าเธอต้องการที่จะทำอะไร
ฉันต้องการฆ่าพวกสัตว์ประหลาด ฉันอยากจะปกป้องมนุษย์ ฉันไม่อยากให้ใครจะต้องทุกข์ทรมานเหมือนอาญา
เฮ้ยพูดดีๆนี่ งั้นสังฆราชอัศวินล่ะ ฟังดูเป็นไง ฉันจะแนะนำตัวอีกครั้ง ฉันชื่อซิลเวอร์ไลท์ คาร์ลอส กอนซาเลส
ฉันฮิวการ์ด ลาบิสเฮอร์เมส
ภาพก็ได้ตัดไปที่วันต่อมา
คุณยายบาลีแล้วหนูจะกลับมานะคะ ลาก่อนคนที่รักฉัน ขอให้พระเจ้าคุ้มครองนะ ขอให้พระเจ้าคุ้มครองเช่นกัน
บทที่สิบสองการทดสอบของโป๊ป มาแลนกาเมืองหลวงของสาธารณรัฐซิลเวอร์กาจา
โอ้ เคทลอสนี่มันนี่มันเมืองมรกตดูมีชีวิตชีวามากเลย
เคทลอสจำชื่อฉันไม่ได้งั้นเหรอ
คามอสมันยากอ่ะ เราไม่ไปสำนักงานใหญ่ของโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้เหรอคาซอส
เฮ้ยชื่อฉันคือคาร์ลอส ในที่สุดท่านก็มาถึงท่านกอนซาเลสท่านโป๊ปกำลังรอท่านอยู่เลยครับณมหาวิหารเซนมารีสำนักงานใหญ่ของโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์ เชิญครับท่านโป๊ปรออยู่ข้างในแล้วครับ สักพักแล้วนะไต่เท้า เอ้ยคาร์ลอสเรารู้จักกันมาหลายปีแล้วนะยังทำตัวแบบนี้อยู่หรือไง และนี่ก็คือแองเจิลโจเซฟเอเดียนจอห์นที่สิบเอ็ดพระสันตะปาปาแห่งโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์
เขาคือโป๊ปเหรอ
เธอก็คือสัตว์ประหลาดลึกลับที่คาร์ลอสเจอสินะ ไม่คิดว่าเขาจะหลอกให้เธอมาที่นี่ได้นะเนี่ย
ฮะหลอกเหรอ
ไว้ในอาบีดในเมื่อเธออยู่ที่นี่ฉันเกรงว่าเธอจะออกจากที่นี่ไม่ได้แล้วล่ะอัศวินได้ล้อมเอาไว้หมดแล้ว นี่ไม่ใช่เวลามาเล่นตลกนะแองเจิล ฉันจะพาตัวไว้ในมาฟังการตัดสินของเธอที่นี่นายเป็นคนพูดเองกับปากไม่ใช่หรือไง ไหนท่านบอกว่าท่านจะให้รางวัลกับเธอไงจะให้เกียรติยศกับเธอและให้เธอเป็นสังฆราชอัศวินไม่ใช่หรือ
นายจะฆ่าฉันเหรอ
เดี๋ยวใจเย็น ข้านึกว่าเจ้าเป็นสังฆราชอัศวินที่ยอดเยี่ยมที่สุดซะอีกคาร์ลอส ดูเหมือนว่าเจ้าสัตว์ประหลาดตัวน้อยนี่จะหลอกเจ้าเอาสินะ ถ้างั้นข้าขอกำจัดเจ้าทั้งสองทิ้งซะ
กล้าดียังไง
ฮะ ตบหน้าเขาทำไม
เขาไม่ใช่คนดีคามอสไปเถอะ
เอาล่ะทีนี้ถ้าพอใจหรือยัง
หือ
โอเคข้าเห็นละข้าเชื่อเจ้าแล้วคาร์ลอสเธอนั้นแตกต่างจริงๆ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ทดสอบ
ใช่เขาก็แค่ทดสอบเธอ
ค่ะค่ะค่ะเขาไม่ได้บ้าใช่ไหมเนี่ย
เจ้าสัตว์ประหลาดน้อยเจ้าคงไม่เข้าใจความสำคัญของการพบเจอในครั้งนี้สินะเกี่ยวกับมนุษย์ที่เหลือรอดอยู่นะ เจ้าคงไม่รู้หรอกว่าพวกเราต้องฝ่าฟันอุปสรรคมามากแค่ไหนกัน
ฮะ
เหตุผลที่ข้าจะเชื่อเจ้าน่ะไม่ใช่เพราะแค่คาร์ลอสแนะนำเจ้าหรอกนะ แต่เป็นเพราะประชาชนที่เจ้าได้ช่วยชีวิตและสิ่งที่ข้าได้เห็นในวันนี้มันก็เพียงพอที่จะพิสูจน์ความภักดีของเจ้าแล้ว ข้านั้นจะจัดงานแต่งตั้งให้เจ้าในวันพรุ่งนี้จากนี้ไปเจ้าจะทำหน้าที่เป็นสังฆราชอัศวินนี่ถือเป็นเกียรติสูงสุดที่มอบให้กับมนุษย์วีรสตรีที่สังหารอาบีดด้วยตนเอง
ฉันคือวีรสตรี
สัตว์ประหลาดน้อยเจ้าได้ช่วยชีวิตชาวซิลเวอร์กาจานับไม่ถ้วนเจ้าอยากได้อะไรตอบแทนล่ะ
เงิน
โอ้โหถึงกับกุมขมับเลยตู <laughs> น่าสนใจมากข้าชักเริ่มจะชอบเจ้าแล้วสิงั้นข้าจะให้รางวัลเจ้าเป็นหนึ่งล้านโกกันแล้วกัน
นะหนึ่งล้าน ฉันมีโอกาสรวยแล้ว ว้าขนมล่ะโอ้โหมีเนื้อด้วยอู้วายล่ะ
ฟังนะการเป็นสังฆราชอัศวินน่ะมันแค่เริ่มต้นข้าจะส่งเจ้าไปที่สถาบันหลวงเพื่อเรียนพลังแห่งออเดอร์ออเดอร์น้ำแข็งของคุณมีศักยภาพสูงมาก
อะเรียน งั้นฉันควรจะซื้อเคียวเศรษฐีอย่างฉันควรจะ
แล้วเคียวมันเกี่ยวอะไรกับการเป็นเศรษฐีล่ะฮะ
โอ้ย
เป็นไปไม่ได้หรอกที่จะหาซื้อเคียวมาเป็นอาวุธถ้าอยากได้จริงๆแล้วก็คงต้องหาใครสักคนมาหลอมให้แล้วล่ะ หลอมท่านหมายถึงดยุคสกาลิเกอร์แห่งปราสาทซานเซลแต่ว่าเออนิสัยของเขามัน ไม่ต้องห่วง เขาน่าตกลงแน่นอน ถ้าข้าจะไม่ผิด ในตาสีดำและผมสีดำคือสัญลักษณ์เฉพาะของสายเลือดนั้นสินะ บทที่สิบสามพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตน จัตุรัสณมหาวิหารเซนมาลี
นี่นี่ฉันได้ยินมาว่าวีรสตรีสังหารอาบิดได้ด้วยตัวคนเดียวล่ะ
รู้สึกว่าจดหมายข่าวของโบสถ์ระบุไว้ว่าโศกนาฏกรรมที่เวิร์แลนด์เมื่อสองปีก่อนอาจเกิดขึ้นซ้ำก็ได้ถ้าหากไม่มีเธอโผล่มาช่วยอะนะพิธีมอบรางวัลจัดขึ้นทันทีเพื่อวีรสตรีที่ช่วยเหลือทุกชีวิตในซิลเวอร์กาจา พิธีแต่งตั้งสังฆราชอัศวิน ข้าในนามพระเจ้าแองเจิลโจเซฟเอเดียนจอห์นที่สิบเอ็ดแห่งโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์ ขอแต่งตั้งให้เลดี้ลาบีทเฮอร์เมสเป็น สังฆราชอัศวินแห่งโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์ ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง ฉันได้ยินมาว่าเธออายุแค่สิบหกปีเองนะเธอคือสังฆราชอัศวินที่เด็กที่สุดในประวัติศาสตร์อ่ะสิบหกปีจริงดิพระเจ้าเธอยังเด็กอยู่เลยนั่นนั่น
พระเจ้าได้นำความหวังใหม่มาสู่พวกเราทุกคนนี่เป็นช่วงเวลาที่จะต้องถูกบันทึกลงไปในประวัติศาสตร์
ช่างประหลาดใจเสียจริงเจ้าหนูติดอ่างนี่เจ๋งดีแฮะ เจ้าสัตว์ประหลาดน้อยหันไปยิ้มโชว์ความน่านับถือให้ทุกคนได้เห็นสิ
เจ็บเจ็บท้องมาก นี่ฉัน กินมากไป แย่แล้วทำไมต้องตอนนี้ด้วย
เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมเหงื่อถึงได้ออกขนาดนั้นล่ะประมาทงั้นเหรอ
ไม่ใช่เรื่องของคุณ ฉันฮิวการ์ดได้รับการแต่งตั้งใหม่เป็นสังฆราชอัศวิน ฉันจะมาขายหน้าในเวลาแบบนี้ไม่ได้
ทำไมเจ้าหนูติดอ่างนี่ทำตัวแปลกๆแฮะ หรือว่าเธอจะเจอร่องรอยของอาบีด
ฉันฉันรอดแล้ว
เออดูเหมือนที่จะประเมินเธอมากไปหน่อยสินะ สามวันต่อมาระหว่างทางไปปราสาทซานเชล โป๊ปทรงพระราชทานเหรียญแก่มิสฮิลกาท่ามกลางเสียงอันกึกก้องของประชาชนและสังฆราชอัศวินที่อายุน้อยที่สุดก็ได้ถือกำเนิดขึ้น
น่าอายแฮะ เคยเป็นสังฆราชอัศวินนั่นคือสิ่งเดียวที่พวกเขารายงาน ตัวตนของฉันในฐานะเลดี้ที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองมรกตยังคงเป็นความลับ
ตอนนี้พวกเราอยู่ในอาณาเขตจักรวรรดิเบอร์เลนเธอยังไม่เลิกคิดว่าที่ตัวเองกลายเป็นคนร่ำรวยอีกเหรอ
จักรวรรดิเวอร์เลน
กูหลังจากที่เธอตื่นขึ้นมาจากอบีตเธอน่ะกินเป็นอย่างเดียวหรือไงฮะเธอไม่เคยเรียนรู้เกี่ยวกับโลกที่เธออยู่บ้างเลยเลย
มันสำคัญมากงั้นเหรอ
ช่วยไม่ได้เดี๋ยวอธิบายให้ฟังกันแล้วกัน ในโลกนี้น่ามีรัฐอยู่สี่รัฐใหญ่ๆ โดยมีสาธารณรัฐซิลเวอร์กาจา จักรวรรดิเวอร์เลน อาณาจักรอีธานเบล และบ้านเกิดชั้นสหพันธ์รัฐยาด เอาล่ะพวกเราใกล้ถึงเมืองเอเวอร์วินเทอร์แล้ว มันก็คือศูนย์กลางโรงงานในจักรวรรดิเวอร์เลน ในฐานะที่เป็นหนึ่งในสี่รัฐใหญ่เอเวอร์วินเทอร์นั้นมีชื่อเสียงในด้านอุตสาหกรรม
เมืองเอเวอร์วินเทอร์ เอ๊ะ คาร์ลอสฉันคิดว่าฉันเพิ่งเห็นปราสาทสีดำ
แถวนี้ไม่มีปราสาทอะไรทั้งนั้นแหละ เธอคงจะตาฝาดไปเองแหละ
ยังมียอดหอคอยที่แหลมอย่างน่าเหลือเชื่อ หอนาฬิกาที่มหึมาและสะพานที่ยาวมาก
เอ๋อนี่เธอพูดถึงปราสาทซานเซลเลย ปราสาทซานเชลเป็นที่ในยุคสกาลิเวอร์และครอบครัวของเขาอาศัยอยู่ นั่นคือปลายทางของพวกเรา แต่เธอไม่เคยไปมาก่อนแล้วเธอจะรู้ได้ไงปราสาทซานเชลมันเป็นหน้าตายังไง
ฉันไม่รู้ เดี๋ยวฉันกลับมาฉันต้องไปปลดปล่อยสักที่หน่อยนะ
นี่อยากให้ฉันไปด้วยไหม
อย่ามายุ่ง ขอโทษนะ การกินวิญญาณของสิ่งมีชีวิตเป็นวิธีเดียวที่จะเอาชนะใจสัตว์ประหลาดที่อยู่ในตัวฉันได้ชั่วคราว
ได้โปรดขอแค่กินหญ้าฟันเกิลก็ได้ ฉันทนไม่ไหวแล้ว เจ้าโง่นี่นายไม่เห็นหรือไงว่าสังฆราชสวีอยู่แถวนี้นะถ้าพวกเราเมาเราอาจจะโดนจับกันได้
ย่าฟังเกิล